รู้จักกันอยู่ก้า
น้องตัวกินกินเขาจะกินนอนบนเตียงน้อง
ไปงานลอยกระทงโรงเรียนมา เพราะว่า ครูให้จัดงานลอยกระทงโรงเรียนครูปาลอย แล้วเปิ่นมาค่ำน้อยห้าโมงปลายจะหกโมงละไอ้เต๊อะ แล้วพอดี ยายก็ไปทางนี้จ้ะก็ไปหับนะ มันว่ายายบ่ต้องมาหับค่ำเจ้าเด้อ มาหับค่ำค่ำน้อยน้องยายเอางานนี่ มันมาทางนี้นี่ มาเลยทีมาทางนี้นี่
ก็เลยโดนรถชนนั่นน่ะมันก็
ก็เลยโลนจดโจรเลย
แล้วเบื้องต้นทั้ง คู่กรณีเปิ่นมามาอู้หยังครับ
มาตะกี้ไปตะกี้นี่
เปิ่นว่าจะได้บ้างครับ
เพิ่นก็ว่าน่ะเดี๋ยวก่อนถ้านี่เพิ่นก็ อย่ามาอันนั้น ฟังเทศน์ฟังธรรมอิหยังเนี่ยมาช่วยหยังเหลืองานศพอย่างเงี้ย
ครับ
ช่วย
การช่วยเหลือ
ช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนนี่แน่
การช่วยเหลือนั่นเนาะ อ๋อเบื้องต้นก่อน
ค่ะ
เราเราเราไหน
แล้วก็นั่นนั่นแหละเนี่ยหลานเนี่ยเนี่ยประกันเนี่ย เนี่ยประกันรถเขาประกันชั้นหนึ่ง ก็เขาก็บ่ได้ว่าหยังอะเขาก็ทำของเขาไปก็ มีนายตำรวจพวกนี้เนี่ย เพราะว่าเขานี่ผิดเต็มๆนี่เนี่ย
นี่เขาอยากเอาศพไปถึงวันวันไหนครับ
ก็ยังบ่รู้จะรอพระมาแมลงก่อนจะถามเจ้าก่อนว่าจะเสียวันไหน เพราะว่าเราเสียเลยนี่ได้ก่อเพราะว่าเรายังรอเงินเขาอยู่ว่าจะได้ ก็ว่าจะได้นี่แน่
การ ตกลงเรื่องค่าชดเชยค่า
ช่วยเหลือไอ้ตกลงที่ว่าได้เงินไอ้หยังพรบไอ้หยังประกันหยังห้องอีแน่ แล้วเราเสียไปแล้วเราอย่าหลักฐานได้ไหมแน่ก็คืออยู่นี่นะมันจะดีก่อมันจะได้ก่อ
ครับ
มันนั่งกินเตอร์มันสบาย กินเตอร์ไม่เมื่อนี้มันเท่าไหร่ เออไฟเหลืองมันกำลังหันนอกหันกำลังหันกลมหันตั้งแต่กินได้ดิ แล้วมันอ่ะ
คือเวลาประมาณสัก หกโมงครึ่งโดยประมาณนะผมอยู่ อำนวยความสะดวกด้านการจราจร งานของที่โรงเรียน นะของ มอมิโจ้เขามาจัดงาน พอดีวิทยุได้ยินวิทยุของสภ.ร่องกวางเข้ามาบอกว่า ให้ สายตรวจร่องเข็มน้ำเรา สกัดรถ ปิกอัพ สี่ประตูสีขาว นะ น่าจะ ฝ่าไฟแดงหรืออะไรสักอย่างนี่แหละพอมาถึง ผมกำลัง โบกรถอยู่เอ๊ะรถคนนี้มันทำไมขับไวยังเนาะ หลายคนก็พูดกันอย่างเงี้ย น้องที่มันมาช่วยงานเนี่ยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะก็เกือบโดนชน
อืม
พอ
ผ่านผ่านด่านเราไปใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ พอดีปุ๊บ หัวหน้าสายตรวจ ร่องเข็ม วิทยุบอกกลับไปบอกว่า ผ่านร่องเข็มไปแล้ว นะก็เงียบ สักพักหนึ่ง มีโทรศัพท์เข้ามาที่ผม บอกว่ามาดู หน่อยว่ามีรถชนกันที่หน้าบ้าน นะห่างจากประมาณสัก ไม่ถึงนาทีอ่ะ ก็พอดีมีน้องๆของพามิทักษ์อะไรมาร่วมด้วย ก็พากันออกไปจุดเกิดเหตุ เห็นว่ารถชนเด็ก น่าจะเสียชีวิตหรือในในในที่เกิดเหตุนะดูดูเข้า
สรุปแล้วก็คือเป็นรถคันสีขาว
เออรถคันสีขาว ผมเอะใจแล้วว่าเออ
รถ
มันจะรถคันนั้นหรือเปล่าวะเนาะ เขาบอกพอไปถึงที่ชนเด็กปุ๊บเลยอีกประมาณอีกสักประมาณร้อยเมตรเนี่ยเขาบอกว่า ไอ้รถชนเสาไฟฟ้า อ้าวไปดูปุ๊บ แน่นอนเลยรถคันนี้สี่ประตู ชนเสาไฟฟ้า ติดภายใน กู้ภัยพามิทักษ์กับร้องเข็มร่วมใจอะ ช่วยกันในที่เกิดเหตุเอา คนเจ็บส่งโรงพยาบาล น่าจะเป็นรถทีไป อืมอืม เดี๋ยว
อ๋อน้องมาเสียตรงนี้พอดี
อืม เนี่ยของในรถมันเลยนะ นั่นน่ะ จากรถมัน